ผู้คนจากทั่วทั้งทวีปได้เดินทางมายังนครแห่งสายน้ำเมืองหลวงแห่งมหาจักรวรรดิล็อกเวเนเทีย เพราะมันคือวันที่สถาบันที่มีชื่อเสียงที่สุดในจักรวรรดิเปิดภาคเรียนเป็นวันแรก โคลอสโซอะคาเดมี่ แม้จะเป็นวันแรกแต่ภายในอะคาเดมี่ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศอันคึกครื้นของการรับสมัครสมาชิกใหม่เข้าชมรม มาทางนี้เร็วน้องๆชมรมฝึกกรรมฐานของพวกเราน่ะเจ๋งที่สุด เฮ้น้องใหม่ทั้งหลายพี่ขอรบกวนเวลาทำแบบสอบถามนิดนึง นี่แค่กรอกแบบฟอร์มแล้วก็เซ็นตรงนี้พวกนายก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของชมรมพวกเราแล้ว พวกหน้าใหม่ปีนี้ดูโดดเด่นกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับ เพราะปีนี้หน้าใหม่ของโคคลาสกับฮอตคลาสไม่ใช่เล่นๆเลยนะสิ ในอะคาเดมี่แห่งนี้จะมีคลาสอยู่ด้วยกัน2คลาส โคคลาสคือคลาสสำหรับนักเรียนที่ถนัดใช้ดาบธนูหอกและอาวุธทางกายภาพอื่นๆส่วนฮอตคลาสคือคลาสสำหรับนักเรียนที่เชี่ยวชาญด้านการใช้เวทมนต์ ซึ่งตลอดทั้ง4ปีนักเรียนทุกคนจะได้เรียนรู้หลักสูตรทุกรูปแบบนอกเหนือจากคลาสที่ตัวเองเลือกได้ เฮ้ดูนี่สิพวกรายชื่อพวกนี้คือนักเรียนหน้าใหม่ที่โดดเด่นที่สุด ทิวดอร์จากตระกูลดองกี้โฮเต้ผู้เชี่ยวชาญการใช้หอก บีเอนกาจากตระกูลอันเชอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ธนูผลสอบของทั้งคู่ได้อันดับหนึ่งของโคคลาสด้วยคะแนนเท่ากันเลย ส่วนที่3ที่4ที่5เป็นของแฝด3แห่งบาสเกอร์วิลตระกูลแห่งดาบโลหิตเหล็ก แต่ก็นะถ้ามาจากตระกูลบาสเกอร์วิลคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสำเร็จในอนาคตแล้วมั้ง แล้วก็มีอีกคนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดของฝั่งฮอตคลาสเด็กใหม่ที่มีพรสวรรค์โดดเด่นที่สุดซินแคลร์เธอได้รับคะแนนอันดับหนึ่งของข้อสอบภาคปฏิบัติและได้รับคะแนนอันดับที่2ของภาคทฤษฎี แล้วก็ยังมีอีกคน เขาทำคะแนนสอบภาคทฤษฎีได้อันดับที่1ของทั้งสองคลาสเลย มีชื่อว่าบีเคอร์ แต่ว่าเด็กเนิร์ดที่เก่งแค่ภาคทฤษฎีคงไม่ค่อยน่าสนใจหรอกมั้ง เอ๊ะหรือรับคนแบบนั้นเข้ามามีหวังได้ทำลายบรรยากาศในชมรมกันพอดี อีกอย่างคนที่ชื่อบีเคอร์มีมากกว่า10คนด้วยซ้ำคงหาหมอนั่นไม่เจอหรอก เราเข้ามายังอะคาเดมี่แห่งนี้ในฐานะสามัญชนโดยทิ้งชื่อบาร์เกอร์วิลไว้เบื้องหลัง แต่ไม่คิดเลยว่าเราจะได้รับความสนใจกับเขาด้วย ได้ยินว่าการเข้าร่วมอะคาเดมี่แห่งนี้เป็นเรื่องยากสำหรับสามัญชนทั่วไป เพราะงั้นเราก็เลยพยายามทำข้อสอบภาคทฤษฎีอย่างเต็มที่ แต่มันดันกลับย้อนมาทำร้ายเราซะงั้น เฮ้ย องครักษ์พิทักษ์มาสเตอร์คูณ3เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองเป็นจุดเด่น เพื่อที่จะได้ไปไหนมาไหนได้สะดวก รุ่นพี่ช่วยหันมาทางนี้ด้วยครับฮะผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ครับผมรักพี่อะ
ผมมาเข้าที่อะคาเดมี่แห่งนี้ก็เพราะพี่เลยนะครับ
โหดูนั่นดิ ตัวจริงมีเสน่ห์สุดๆ สวยเป็นบ้าเลย
ทุกคน ใจเย็นๆนะ
ประธานสภานักเรียน หัวหน้าชมรมวารสาร โดโลเรส ลูน กัววาดิส
ทุกคนสนใจชมรมวารสารกันใช่ไหมคะ
ฮะเปล่าครับ พวกเราสนใจพี่ต่างหาก โดโลเรส ลูน ควาวาดิส จะว่าไปแล้ว เราเคยได้ยินว่าเธอเป็นประธานสภานักเรียนเลยนี่นา แบบนี้ต้องอยู่ให้ห่างเธอให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ที่นี่สินะ เอ๊ะ นายก็อยู่ห้องนั้นเหมือนกันเหรอ ถ้างั้นนายก็เป็นรูมเมทของฉันนะสิ ฉันชื่อฟิกกี้ บีเคอร์ ยินดีที่ได้รู้จักนะ บีเคอร์ ฟิกกี้ เราจำเขาได้ดีเลยแหละ ก่อนจะย้อนเวลากลับมา
นี่เอาสักชิ้นไหม
เขาเป็นเด็กที่มีจิตใจดี แล้วก็คอยช่วยเหลือเรามาโดยตลอด ทั้งๆที่เรามาที่นี่แค่เพื่อคุ้มกันสามแฝดพวกนั้น ในตอนนี้ฟิกกี้มักจะโดนเพื่อนร่วมชั้นรังแกอยู่บ่อยๆ นั่นคือจุดเริ่มต้นในหายนะของฟิกกี้ และสุดท้าย หวังว่าเรื่องพวกนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองนะ
ที่นี่มีเตียงตั้ง2ชั้น นายเลือกได้เลยนะ ว่าจะอยากอยู่เตียงไหน
นี่บีเคอร์นายจะไปงานต้อนรับน้องใหม่ตอนช่วงหัวค่ำไหม
ฉันไม่น่าถามอะไรโง่ๆแบบนั้นเลย ถึงจะไม่ได้บังคับอะไร แต่น้องใหม่ทุกคนต้องไปร่วมงานอยู่แล้วนี่นะ <laughs> เพราะงั้นถ้าไม่ไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆ หรือพวกรุ่นพี่ คงอยู่ที่นี่ลำบากไปอีก4 ปีแน่เลย
ไม่ละ ฉันไม่ไป
เอ๋ นายจะไม่ไปร่วมงานจริงดิ
ใช่
ไม่ได้นะ ถ้านายไม่ไป พวกรุ่นพี่ต้องจับตามองนายแน่นอน อีกอย่างนายจะเป็นพวกนอกคอกสำหรับพวกเพื่อนๆด้วยนะ พวกรุ่นพี่ดาวเด่น ทุกคนก็มาร่วมงานเหมือนกัน แล้วก็นะ ฉันได้ยินมาว่าประธานนักศึกษานักบุญโดโลเรสก็จะมาด้วยนะ แถมพวกเพื่อนๆของเราก็สุดยอดทั้งนั้น ทิวดอร์ลูกชายคนโตแห่งตระกูลดองกี้โฮเต้กับบีแอนก้าลูกสาวคนโต แห่งตระกูลอันเชอร์ นายคงได้ยินชื่อพวกเขามาบ้างแล้วใช่ไหม นอกจากนี้ยังมีแฝดสามแห่งตระกูลบัสเกอร์วิลอีกด้วย แต่ละคนเป็นพวกมีพรสวรรค์ทั้งนั้นเลย แล้วก็ซานโซจากกิลด์ทหารรับจ้างแดนเหนือ ฉันได้ยินมาว่าเขาได้ที่หนึ่งของวาลันเจียน แต่เขาดันเลือกโคโลโซแทน ส่วนอีกคนก็คือซินแคร์เธอได้คะแนนสอบสูงสุดในหอคอยจอมเวท แล้วก็ได้คะแนนสอบสูงสุดในฮอตคัสของโคโลโซด้วย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันจะได้เป็นเพื่อนกับคนระดับนั้น
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่แล้วหรือในชีวิตนี้ เขาก็ยังเก่งในเรื่องการรวบรวมข้อมูลเหมือนเดิมเลยนะ
เป็นไง นายก็คงอยากจะเริ่มไปแล้วสินะ
ไม่ละ
เออทำไมล่ะ
ก็แค่ไม่อยากไปนะขอให้สนุกนะฟิกกี้
โอ้ ช่างเด็ดเดี่ยวอะไรขนาดนี้ สงสัยเราต้องเรียนรู้จากเขาบ้างแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าพอไม่มีเสียงเด็กพวกนั้นแล้ว รู้สึกโล่งหูจริงๆ นี่ก่อนหน้านี้ในโกดังมีแต่พวกเด็กน่ารำคาญอยู่เต็มไปหมด ว่าแต่พวกนั้นถูกส่งตัวไปที่ไหนล่ะ เมื่อเช้ามีรถม้ามารับพวกมันไปหมดแล้ว ได้ยินมาว่าพวกนั้นจะถูกส่งตัวไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของควาวาริส เฮ้ยอาเธอร์ ความอยากรู้อยากเห็นอาจจะพาแกไปสู่ความตายได้เลยนะเฟ้ย
นี่ ถ้ายังอยากได้เงินไปใช้ชีวิตอันน่าสมเพชของพวกแกต่อแล้วก็ช่วยเลิกพามแล้วไปทำหน้าที่ของตัวเองซะ เครื่องบดเนื้อลอนบาติสัน ไอ้พวกขยะขี้ขลาดเอ้ย แต่ก็ช่วยไม่ได้ ทหารรับจ้างสวะอย่างพวกแกคงเทียบกับชนชั้นออร่าระดับผู้บรรลุอย่างฉันไม่ได้อยู่แล้ว แถวนี้ไม่มีใครเจ๋งๆอยู่เลยหรือไงวะ อยากแล่เนื้อคนเล่นเฟ้ย
แกคือ รอนบาติสันใช่ไหม
ว่าไงนะพวกทหารชั้นต่ำมาเรียกชื่อฉันห้วนๆแบบนี้เชียวหรือ อ๋อ นี่มันอะไรกัน
รอนฮัมเบิร์ต บาติสัน เมื่อ4 ปีก่อน แกฆ่าเพื่อนบ้านและใช้พวกเขาเป็นเครื่องสังเวยเพื่อทำสัญญากับปีศาจ หลังจากนั้นแกก็ได้เข้าร่วมกับกิลด์สหพันธ์ทางตอนเหนือ เพื่อรวบรวมข้อมูลของพวกเขาไปขายให้กับพวกปีศาจ และสุดท้ายยังได้ทำการทรยศต่อกองกำลังฝ่ายมนุษย์ ระหว่างที่ทำหน้าที่เฝ้ารักษาการ แกก็ใช้กระจกสะท้อนแสงไฟเพื่อเปิดเผยแหล่งกบดานให้กับศัตรู
เลิกภาพไร้สาระแล้วโผล่หัวออกมาสักที
และเพราะเหตุนั้นทำให้กองกำลังฝ่ายมนุษย์ถูกฆ่าตายจนหมด
เสร็จฉันละ อะไรกันทำไมไม่รู้สึกถึงสัมผัสที่ดาบฟันเข้าไปเลยล่ะ
แขนฉันไม่รู้เกี่ยวกับกองกำลังฝั่งมนุษย์ที่แกพูดถึงสักนิด ทำไมแกต้องมาทำกับฉันแบบนี้
ก็ต้องไม่รู้อยู่แล้วเพราะตอนนี้แกยังไม่ได้ทำ แต่ฉันรู้ว่าตอนนี้แกได้ทำสัญญากับปีศาจไปแล้ว คายข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาปีศาจมาซะ
ฉันไม่รู้
อ๋อ ถูกระเบิดหัวจนตายอีกคนแล้วสินะ จัดการได้3 คนแล้ว
แบ็คลิสคือบันทึกความทรงจำของชีวิตที่แล้ว ประสานกับข้อมูลที่ได้จากซินดี้เวลดี้ ในนี้มีข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับผู้ที่ทรยศต่อกองกำลังฝ่ายมนุษย์ในยุคแห่งการล่มสลาย รวมถึงผู้ที่ทำสัญญากับปีศาจที่สมควรถูกฆ่า
ผู้ทำสัญญากับปีศาจทั้งสามตายไปเพราะหัวถูกทำลายก่อนที่จะได้ลงมือฆ่าด้วยซ้ำ ต้องเป็นความสามารถของเจ้านั่นแน่นอน แสดงว่าตอนนี้มันคงกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในเมืองหลวง1 ใน 10เศษซากผู้ทำสัญญากับปีศาจระดับสูง